มากแวะลงมาถ่ายรูป ทุกคนตอนนี้เรา เอากระเป๋าไปฝากที่ ปางอุ๋งเรียบร้อยละ แล้วก็ตอนนี้มาขับรถเล่น เอ่อ ขับอยู่บนเขาเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่มีแพลนว่าจะไปไหนอะไรแบบชัดเจนอ่ะ ก็เลย เนี่ยขับผ่าน ข้างทาง แล้วเราก็เห็นแบบ เห็นน้ำตกเว้ย น้ำตกเล็กๆ เห็นเปล่า น่ารักมากอ่ะ วันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรมาก ขับรถเล่นอย่างเดียว ไป เดี๋ยวไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ สะพานซูตองเป้ ด้านหลังเรา ด้านหลังเราเป็นวัดนะ เป็นสะพานไม้ไผ่ สวยมาก แล้วก็ร้อนมากด้วย ตอนนี้ เวลาประมาณบ่ายสอง ก็วันนี้เป็นวันว่าง เป็นวันเปื่อยเดย์ คือไม่มีอะไรทำ ไม่มีโปรแกรมอะไรที่ชัดเจน ก็ หา ชากิน กินข้าว แล้วก็ขับรถเล่นอยู่บนเขา แต่อันนี้เราลงมา ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะ เพราะว่า ตอนแรกจะไปจาโบ แต่จาโบแบบไกลอ่ะ ไปกลับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโล ซึ่งเราขี้เกียจ เพราะว่ามัน สภาพรถไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ก็เลย ลงมาเที่ยวแถวนี้แล้วก็อยู่บนเขา เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาแปะรูปให้ดูกัน ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ปางอุ๋งแล้วนะ ตอนนี้ประมาณสามบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้ว ก็ไปขับรถเล่นมา ถึงแล้วห้องพักของเรา ที่พักทำจาก ไม้ไม้ไผ่เหรอ อืม ไม้ไผ่แล้วก็มีมุ้ง แล้วก็มีพัดลมให้ แล้วก็มีเสื่อ พื้นจะปูเป็นเสื่อทั้งหมด อันนี้ก็ข้างนอก อันนี้บ้าน บ้านหลังนี้คือบ้านเจ้าของ เราเป็นผู้หญิงเขาก็เลยให้เรานอนใกล้ๆ กับเจ้าของ เราแปลกใจอย่างหนึ่งทุกทุกหลัง เอ้ย ทุกไม่ใช่ทุกหลังสิ ทุกคืนเลยเมื่อคืนกับคืนนี้ คุณป้าเลือกให้เราเป็น มุ้งสีชมพู อาจจะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหรอวะ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำดูโอเคนะ เป็นชักโครกก็มีเครื่องน้ำอุ่น ห้องน้ำต่อจากตัวบ้านเป็นปูน ตอนนี้ก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วเดี๋ยวเย็นๆพาไปเดินเล่นปางอุ๋งกันแล้วก็ หาอะไรกิน วันนี้ฝนตก สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ ปางอุ๋งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไป ไปอำเภอปายนะคะ ไปโดยรถ ไม่แน่ใจว่ารถตู้หรือว่ารถสองแถว เพราะเรายังไม่ได้จองไว้ แล้วก็ วันนี้ก็เลยแวะมาเก็บภาพก่อน เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน พี่เขาบอกอะไร เอาสวยๆเลยนะ <laughs> สวยมาก จริงๆเรา เรารู้สึกว่าเราชอบปางอุ๋งมากกว่า บ้านรักไทยอีก เรารู้สึกว่ามัน ชิลดีอะสงบแล้วก็ ดูโรแมนติก ที่ทุกคนมาแบบมาสองคนกันหมดเลยอะ กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย มาคนเดียว งง เรากำลังจะเดินทางแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปปาย วันนี้ต้องขับรถลงไปที่อำเภอ ตัวอำเภอแม่ฮ่องสอน แล้วก็ เดี๋ยวเอารถเช่าไปคืน แล้วก็นั่งรถ นั่งรถไปปายต่อ ตอนนี้เก้าโมงแล้ว เราตื่นสายอะ เสียดาย เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อย นั่งโมเดลตัดคลิป ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนจ้า ทุกคนแวะระหว่างทาง คือเรากำลังขับ ผ่านแม่น้ำอะไรไม่รู้อ่ะ สวยมาก เราก็เลยแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังจะถึง ใกล้ๆจะถึงบขสแล้ว เอ้ยไม่ใช่บขสสิ เอ่อ เอออะไรสักอย่างอ่ะ ที่เราจะนั่งรถต่อไปปายอ่ะ ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณห้าโล ไป go เท่าไหร่จ๊ะ ขึ้นรถที่นี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอารถมอเตอร์ไซค์ไปคืน แล้วพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่อ่ะ ต้องไปซื้อที่นู่นใช่ปะ
ซื้อที่นี่เลยก็ได้
อ่า มีรอบกี่โมงอะคะ จากปายไปเชียงใหม่ค่ะ
ปายไปเชียงใหม่พรุ่งนี้มีเจ็ดโมงเช้าบ่ายโมงแล้วก็สี่โมงเย็น
บ่ายโมงค่ะ
เป็นสองรอบ สี่ห้าสิบ
เท่ากัน
ปายไปเชียงใหม่วันพรุ่งนี้รอบบ่ายโมงนะคะ
ค่ะ บ่ายโมงไปถึงกี่โมงคะ
บ่ายสอง สองสามสี่สี่โมงสี่โมงครึ่งนะ
โอเค เดี๋ยวพี่นั่งรถประมาณทุ่ม ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้คือเอาอันนี้ให้ ให้รถได้เลย ไม่ต้องไปแลกอะไรใช่ไหมขอบคุณค่ะ ได้ตั๋วมาแล้วครับ อันนี้อาหารมื้อแรกของเราวันนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นรถ ที่ขนส่งแม่ฮ่องสอนนะ เพื่อไปปาย ก็เลยแวะมากินข้าว หมูกรอบแบบ หมูกรอบแบบทีเด็ดอ่ะ หมูกรอบหมูแดง กินกันครับ ถึงที่พักแล้วครับ อันนี้ที่พักของเราคืนนี้ Private Zone ที่พักของเราคืนนี้ น่ารักสุดๆไปเลย ดีเวอร์ดีเวอร์ดีอ่ะ เป็นบ้านกระรอกค่ะ ชื่อบ้านกระรอก อยู่ด้านบนหลังเดียว นะ ชื่ออะไร
สวัสดีตอนเช้า หัวเรียงกับสิงโต
นี้เรา ทุกคนเราอยู่ที่บ้านกะทิสดปายค่ะ อ่า ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็เช็คเอาท์เรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้ คือ จะบอกว่าทริปทริปปาย ไม่ใช่ทริปปายสิ จะบอกว่าปายวันนี้คือผิดแผนมาก เราตื่น เราตื่นสาย เพราะว่าที่พักนอนสบายมาก ห้องพักเราเมื่อคืนนอนสบายมาก แต่ซึ่งเรามีแผนว่าเราจะไปเที่ยวช่วงเช้า แล้วสุดท้ายเราก็ แล้วสุดท้ายเราก็ตื่นไม่ทัน ทีนี้เราก็เลย ออกจะไปเที่ยวตอนประมาณเก้าโมง ลงมาปุ๊บ รถสตาร์ทไม่ติด รถมอเตอร์ไซค์เช่าที่เราเช่ามาสตาร์ทไม่ติด ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป ก็โทรบอกที่ร้านแล้วก็ให้เขามาเปลี่ยนแบตให้ กว่าจะเสร็จก็เกือบเกือบสิบเอ็ดโมง ซึ่งเราต้องไปเชียงใหม่ตอน ช่วงประมาณ เที่ยงเที่ยง เออเรา เราจองรอบบ่ายโมงไว้ แล้วซึ่งเราต้องไปเตรียมขึ้นรถช่วงเที่ยงกว่าๆอะไรเงี้ย ก็เลยสรุปคือเรามาปายแบบไม่ได้ไปไหนในปายเลย เราก็อยู่แต่ในที่พัก ซึ่ง ที่พักก็ฟิน ฟินแล้วอ่ะ ฟินเวอร์ แล้วก็ดีมากๆ น่ารักสุดๆ คือไม่ได้อวยแบบจนเกินไปนะ แต่เรา เราชอบเป็นการส่วนตัว อืม แต่ก็รู้สึกว่าทริปเนี้ย เราแทบไม่ได้เหยียบใน ในเมืองปายเลยอ่ะ ไม่ได้เห็น activity ใดๆ ก็เลยคิดว่าอาจจะกลับมาใหม่ใน ครั้งหน้า อาจจะไปช่วง ช่วงเดือนหน้าอะไรเงี้ย หรือหลังปีใหม่ ว่าจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจะไป เชียงใหม่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวขับเช่ามอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม แล้วก็วนขึ้นมาที่ปายอีกรอบหนึ่ง ก็ เสียดายนิดนึง แต่ก็ทำ ทำอะไรไม่ได้อะตอนนี้ เพราะว่าทุกอย่างจองไว้หมดแล้ว แต่ว่าตั๋วเดี๋ยวเราจะกลับ เชียงใหม่ ถึงเชียงใหม่สี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็น ก็เดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนตอนนี้เราถึงขนส่งแล้ว สถานีอาเขตเชียงใหม่ กำลังจะ ไปสนามบินต่อ อันนี้เป็น เราน่าจะไปรถแดงอ่ะ รถสองแถว แล้วก็ วันนี้เรามีเพื่อนรวม เอ่อ เพื่อนเดินทางร่วมกัน มาจาก กะทิสดไปด้วยกัน นี่ เห็นปะ แต่ว่าน้องก็อยู่ น้องก็เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวไปเจอกันที่ airport ครับ แล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน วันนี้มีเรื่องเล่าเต็มเลย เซฮายหน่อย
ครับ
<laughs> เราห้าสิบกว่าไม่ใช่หรอ ยัง ไปข้างบนไหม ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แมคโดนัลด์ค่ะ ตอนนี้มารอขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที วันนี้มีเรื่องเล่าเต็มเลย คือสรุปแล้วอะเราไม่ได้เที่ยว ปายเลยแม้แต่นิดเดียว คือเราไม่ได้เอาเท้าเหยียบพื้นปายเลยอะไรเงี้ย เช้ามาก็ กลับบ้านเลยจ้า ตอนนี้ก็ รออาหารครับ ไม่ได้กินเลยวันนี้แมคโดนัลด์ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ดื่มเป็นแบบ refill มาเติมได้ตลอดนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณจ้ะ แมคโดนัลด์ประทังความหิวครับ
No need to worry about change of flights. Recheck.
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ